ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารใน 5 เรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมช่วงปักแรกนี้ดาวราหูย้ายใหญ่ในรอบวงโคจร 18 ปีเตรียมรับผลกระทบดีร้ายภัยธรรมชาติอุบัติเหตุใหญ่สงครามปะทุ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดวงเมืองและดวงโลกช่วง 15 วันแรกของเดือนพฤษภาคม 2568 จะมีผลอย่างไรใน 5 เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้างดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ช่วง 15 วันแรกของเดือนพฤษภาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีแต่อาจยังไม่ได้ตามที่หวังส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้แรงกดดันมากเน้นขยันและอาจต้องทนแรงอิจฉาริษยาสักหน่อยสุขภาพแนะนำให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจและปวดหลังปวดเอวปวดกระเบนเหน็บรวมถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับออฟฟิศซินโดรมส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงดวงส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักมีเกณฑ์พัฒนาไปได้แนะนำให้ plan เที่ยวด้วยกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันจะเพิ่มความสุขและความรักที่ดีได้ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้เน้นทำงานทำมาหาเงินและอย่าเพิ่งสร้างหนี้เพิ่มจะดีกว่า ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วง 15 วันแรกของเดือนพฤษภาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีให้รู้จักแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งเก็บส่วนในเรื่องของการงานใครที่กำลังหางานอยู่มีเกณฑ์ได้งานและงานนี้ค่อนข้างดีส่วนใครที่ทำงานที่เดิมมีเกณฑ์ว่าจะพัฒนาหรือปรับเปลี่ยนการงานไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่มีโชคจากการงานส่วนในเรื่องของความรักสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะวิวาทหรือแรงกดดันหรือใช้คำพูดกดดันคนรักมากจนเกินไปหรือใครที่ชอบพูดว่างั้นเราเลิกกันบ่อยๆจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ถึงขั้นเลิกราจริงๆได้ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้หากินหาใช้หาเก็บอย่าเพิ่งออกเที่ยวเพราะอาจจะนำปัญหามาเพิ่มเติมให้หรือปัญหานี้อาจจะเป็นทุกข์กับเรื่องงานความรักยังไม่มีคนเข้ามา ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอังคารช่วง 15 วันแรกของเดือนพฤษภาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ยังไม่สมหวังอาจจะมีปัญหาฝืดเคืองบ้างเพราะคนที่รักอาจนำปัญหารายจ่ายหรือนำปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินมาทำให้เราต้องเป็นฝ่ายจ่ายส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้อย่าไว้ใจใครมากเน้นว่าทำทุกอย่างให้ดีที่สุดด้วยตัวของเราเองทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเก่าโรคเดิมเป็นแล้วหายยากหายช้าหากใครมีโรคเรื้อรังให้ไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอการรักษาถึงจะดีขึ้นส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้หากพูดจาดีรู้จักพูดเอาอกเอาใจความรักก็จะราบรื่นและดูหวานมากขึ้น ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้เรื่องการเงินโดดเด่นมากกว่าเรื่องความรักแต่หากมีเข้ามาสามารถคุยไปก่อนได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Line Official ID @448miqfy ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ